ถึงหรือยัง
ถึงแล้วครับ จ่ายเงินด้วย
โอเค เท่านี้พอไหม
โอ้พอแน่นอน ขอบคุณมากครับ โอ้เจ๋ง วันนี้โชคดีจริงๆ หนึ่ง สอง สาม เอออะไรเนี่ย เฮ้ย กลับมานี่เลยนะเจ้าบ้า
เออเออ
เจ้าคนขี้โกง
เอ้ยต้องรีบแล้วเราเออเออ
ฉันต้องจดบันทึกทุกอย่างเลย
นี่จะทำให้ยอดขายของเราเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้น
เออน่าเบื่อชะมัดเลยเออ
ฉันหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจนะ อะไรเนาะ เออ นี่นายมาออฟฟิศเพื่อนอนหลับหรือไงเนี่ย
นี่
เอออู้
อาจจริงๆเลย
เออขอโทษครับเออ เออ
ใครก็ทำตัวกันนี้กันเนี่ย เอาล่ะมาต่อกันได้แล้ว เราจะกลายเป็นผู้นำตลาด
เออ เออ หืม มีความคิดดีๆแล้ว
พวกคุณต้องรักงานของตัวเอง นี่เป็นวิธีเดียวที่จะประสบความสำเร็จ เออ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
เออโอ้สนใจแล้วสินะ
อืมเฮ้ย เฮ้ย
แต่เขาหลับอีกแล้วนะ
อะไรเนอะยอมรับไม่ได้
อืม เออ อ่า ไหนขอลองดูวิธีนี้หน่อยสิ เออ ฮึบ อ่าโอ้ยเออเออโอเคพลาดแฮะ เออ ฉันได้ไอเดียที่ดีกว่าเดิมอีก อืมจัดไป อืม
งั้นคุณต้องทำรายงานการขาย โอ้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 
เออเออ
มันอะไรกันน่ะใครเป็นคนทำเนี่ย เดี๋ยวก็รู้อยู่ดี เฮ้ย เออ เฮ้ย
หือ โอ้ยเกือบสวยแล้วไหมล่ะ เร็วเข้า เออ โอ้ ไหนดูซิในนี้มีอะไรบ้าง
เออรายงาน
เออไม่นะ ใช่แล้ว <laughs> เออ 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 เยี่ยมเอ๊ะ เออ เจ๋ง <laughs> อีกครั้งหนึ่งเออ เออโอ้ไม่นะ มานี้เร็วอืด เออ
โอ้โอ้อะไรเนาะโอ้ไม่เนาะ
เออไม่นะฉันสวยแล้ว
ฮีโร่ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ เฮ้ย เฮ้ยเออ
กลับไปแล้วเหรอหนีดีกว่าเออ เอานี้ไปด้วย เออ เออ
เอาละมาต่อกัน เอออะไรนะ เออเป็นไปไม่ได้นะ
เออ เอ้ยเหม็นจริงๆ เออ ฉันหิวจังเลยอ่ะ อืมรู้แล้ว <laughs> แล้วฉันจะกินอะไรดีเนี่ย อ่า อืม อ่า เอาเอางบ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  เออ โอ้ไม่นะ แล้วจะทำไงดีเนี่ยเรา เออเอาล่ะนี่น่าจะได้ผลนะ แล้วก็นี่ด้วย เออ โอ้ย ฮะ เฮ้ย
ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วอาหารแสนอร่อยของฉันอยู่ไหนนะ เออ โอ้โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย น่าขยะแขยงเออ เออ อะไรนะ อีพีโร่ เฮ้ยฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วออกไปเลยนะ
หืม โอ้ โอ้ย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 เออ ฉันตกงานนะสิ เออ โอ้โอ้ยเออ ฮะ เฮ้ใช่แล้ว เฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ร้านของผม ทีนี้ผมแสดงให้คุณเห็นสิ่งประดิษฐ์อันชาญฉลาดของผมเอง ดูสิ เออ เนี่ยเจ๋งใช่ไหมล่ะ
ว้าวเจ๋ง
อันนี้ก็ด้วย เออ
ว้าวเยี่ยมมากเลยโอ้โห
โทรหาเชอรี่ดีกว่า เก็บมือถือไว้ไหนดีหืม อ๋อนึกอะไรออกแล้ว เอาหมากฝรั่งออกมาและติดไว้ตรงนี้แบบนี้ เยี่ยมเลย
ไงลิซ่า
ไงที่รัก เธอดูดีจัง
เออขอบใจเธอก็ด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ ทาปากแป๊บหนึ่ง
เมื่อวานฉันซื้อกระเป๋าเจ๋งๆมา
เออยินดีด้วยนะเธอ
เยี่ยมวันนี้ทุ่มหนึ่งนะ
นี่ของค่ะ คุณคะ
อย่าสายล่ะ
คุณคะของค่ะ
ฮะของของฉันทั้งหมดนั่นของฉันเหรอ
คุณซื้อไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ฉันจะถือทั้งหมดได้ยังไง
คุณมีสองมือนี่นะ
ไม่รู้สิ เยี่ยม ขอนี่ละนะ
นี่ของค่ะคุณ คุณทำอะไรน่ะ
เยี่ยมเลยของกล้วยกล้วยใช่จ้ะฉันฟังอยู่
มัดติดกับหัวเนี่ยนะ
ฟุตแกรมมีอะไรบ้าง ฮ่าฮ่าไม่อยากเชื่อเลย อ้าตาฉันเออโอ้ฉันทำร่วงมันทำให้ฉันช้ำแน่ๆเลย นึกอะไรออกแล้ว แบบนี้ปลอดภัยกว่า ดูต่อกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวออกไปแล้วจ้าขออาบน้ำก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องใช้หมวก ติดมือถือเข้าไป แบบนี้ ไงฉันฟังอยู่ต้องไม่เชื่อแน่ตอนนี้ฉันอาบน้ำไปพร้อมกับคุยโทรศัพท์ล่ะ ขอบคุณค่ะพี่โร
นั่งเลยครับ
เป็นสุภาพบุรุษจริงๆ อืม
เมื่อไม่นานมานี้ผมเข้าฟอรัมเศรษฐกิจในฟรุตเฟิร์ส เราคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ปุ๋ยคอกขึ้นราคาน่ะ
เบื่อจัง อุ๊ยเหรอเอาจริงอ่ะไปนอนซะอย่างดีกว่า
ผมอยากขายรถแล้วซื้อจักรยานแทน
ง่วงจัง
เพื่อไลฟ์สไตล์ที่สุขภาพดีกว่า
ฮะฮะ
ลิซ่า คุณหลับเหรอ
อ๋อฮะเราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่โอ้มะกอกอืมอร่อยจัง
เออ <laughs> เออ เออ เดี๋ยวผมกลับมานะ
ในที่สุดเขาก็ไป เขาน่าเบื่อชะมัด ทีนี้ฉันก็เล่นสนุกได้แล้วฮะฮะอ๋อมาแล้วเหรอ
บางทีที่หน้าเราน่าจะจัดทริปไปทะเลกันดีไหม
เยี่ยมไปเลย
มันเป็นฤดูกาลที่เหมาะกับการว่ายน้ำเลย หาดทรายสีขาวและน้ำสีฟ้า ตอนนี้นี่เป็นช่วงที่เหมาะกว่าถ้าเราจะไป โรงแรมราคาถูก ตั๋วก็เช่นกัน
ค่ะ <laughs> คงงั้นแหละ
งั้นผมจะซื้อตั๋ววันนี้เลยละกัน
<laughs> เอาเลยค่ะที่รักและคุณอย่าบอกเขานะ
เออ
ทำไมที่ตู้เย็นมันหนาวจังเลย ฮะฉันฝันร้าย
ฮะ อะไรเหรอ
โอ้ไม่นี่มันเรื่องจริงฝันร้ายของจริง มันเป็นไปไม่ได้ ให้ตายสิตอนนี้ฉันหัวโล้นแล้ว
เออ <laughs> ถ้างั้นก็ต้องใส่วิกแล้วมั้ง
ต้องขอคำแนะนำดีๆจากอินเทอร์เน็ตแล้ว
ผมของฉันสัมผัสนุ่มลื่นไม่พันกันมั่วและหวีง่าย ขณะเดียวกันก็ทนทานและแข็งแรงแม้จะทำแบบนี้ก็ตามโอ๊ย แต่ผมของฉันก็ไม่ขาด แทบไม่ต้องหวีเลย นี่คือผมวิเศษ
ยอดเยี่ยมเลยฉันจะซื้อมันเดี๋ยวนี้แหละ โว้วมาไวมาก
เออ เออ
<laughs> ตื่นเต้นจัง สุดยอดเลยสวยงามจริงๆดูสิดูฉันดูสวยไหมล่ะ
ทำไมต้องมาหล่นใส่หูด้วยเนี่ย เออ เออเช้าให้สนุกแล้วกัน ผมขอนอนต่อแล้วนะ อ้าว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  อ้าวผมอยากได้เกลือน่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยที่รัก
เออ
เจ๋งใช่ไหม
เออ เออ โอเค ไม่เป็นไร
ขนมปังเสร็จแล้วลองกินกับแยมดูสิที่รัก เรียบร้อย
เออเธอดูเหมือนซูเปอร์เกิร์ลเลยลิซ่าบราโว
รอนานแล้วเนี่ย พนักงานคะ เขาไม่สนใจเราเลย
หวังว่าฉันไม่สายเกินไปนะ
โอ้ลิซ่า ว้าว เธอสวยจังเลย
ไงจ๊ะไงสาว
ๆมานั่งนี่สิลิซ่า
โอ้โอ้
นายทำอะไรของนายเนี่ย
โอ้โอ้ย
รับได้แล้วรับได้แล้วจ้า
สุดยอดเลยยังกับเทพธิดาเลย
ฮิฮินี่กาแฟจ้ะสาวๆ
โอ้ผมโอ้ย
อืมฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ห้องน้ำชายไม่มีคนนี่ ถ้างั้น
ได้ปลดปล่อยแล้วดีจริงๆเลย โอ้เขาของคุณดูดีมากเลยครับ
เธอเห็นนั่นไหม ฉันก็อยากเข้านะ เธอกำลังไปไหนนะลิซ่าทำไมเราต้องวิ่งด้วย
ฉันรู้ว่าทำไมต้องแบบนี้แหละเว้อ
ไม้กวาดคู่ใจของฉันหักฉันจะทำยังไงดี
เฮ้ทุกอย่างจะโอเคนะรับรองได้เลย
ยังไงล่ะ ดูสิดูรอบๆสิ
ก็ใช่แถวนี้เลอะเทอะไปหมด
เออเข้าใจแล้วสินะ
เอ้า ไม่เอานะฉันบอกแล้วว่าจะช่วย แค่รอสักครู่หนึ่ง เอ๊ะ เฮ้ เอ๊ะ เห็นไหมว่าผมของฉันทำแบบนี้ได้
พูดไม่ออกเลย โอ้คุณคือฮีโร่ของผม อืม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  อืมอืมอืม โอ้ย
อ๋อไม่เอานะ <laughs> ถ้าคุณว่างั้นล่ะก็ดีใจที่ได้ช่วยนะ
เขาออกมา
เกิดอะไรขึ้นหรอ เอ้าดูเหมือนผมฮีโร่ของฉันมีเรื่องต้องทำนิดหน่อยนะ ต้องแบบนั้นจะดึงรถออกมาแล้วนะ เออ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 ฉันทำได้ อ่าขอบคุณดีใจที่ได้ช่วยจ้า
โอ้ยฉันรอดแล้วรถของฉันก็ด้วยเยี่ยมเลย เออคือฮีโร่ผมสวยของเราลิซ่า
โอ้ฉันแค่ทำตามหน้าที่ค่ะมันก็แค่นั้น
ขอเวลาสักครู่ครับ
พูดอะไรกับผู้ชมหน่อยสิคะ
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ข่าวด่วนหรอ อืม
เออ อ้า อ้า
ฉันอยู่นี่ฮีโร่ผมสวยมาช่วยแล้ว
เหรอ
ฮีโร่ผมสวย
น่าโลกช่างโหดร้ายจริงๆเลย เฮ้ย
เฮ้ยแก ส่งมือถือมาเดี๋ยวนี้เลย
เออเอาไป
ดีทีนี้ถอยหลังไป
อย่ายิงผมนะ
อะไรเนี่ยกล้าดียังไงมาปล้นสุดที่รักของฉัน
เออ
แกจะหนีไปไหนล่ะฮะ
เฮ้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  เฮ้โอ้ย
ใช่เจ็บละสิ
โอ
และแกไม่มีทางห้นีรอดไปได้ เอื้อ เอื้อ เอื้อ
เออ
ฉันพร้อมสู้เสมอและผมของฉันคือกฎหมาย ตำรวจมาแล้ว
อื
เออฉันไม่ผิดนะ
ม อ๋อ ฮะ
คุณลังเลบ้างไหมคะ คุณกลัวไหม ทำไมถึงทำแบบนั้นเราอยากได้คำตอบจากคุณ
เออแต่ว่า เออเออ ให้ฉันเข้าไปหาเธอนะ เออที่ ที่รักรอก่อนนะ เออไม่ได้เรื่องเลยอืม
พอที ปล่อยฉันไป ปล่อยนะ อืม เป็นอิสระแล้ว
อืมเนอะ
ฉันมาแล้วมาแล้ว
ฮ่าไปจากที่นี่กันเถอะ
เออดูได้สิ <laughs> บ้าจริงคนร้ายหนีไปแล้วนี่หนอ
อืม ก่อนนะฉันดูดีเลยสิท่า ฮะ เอาเถอะให้ทำงี้ได้แหละมันเกิดไปแล้วนี่
ใช่ก็จริงนะ
เอาละสนุกกันพอแล้วไปทำหน้าที่ต่อดีกว่า
พวกเขาไปหรือยังนั่นน่ะ เยี่ยมเลยทีนี้ฉันก็จะเป็นฮีโร่ผมสวยแล้ว <laughs>